สวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่าน สวัสดีตอนดึกท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยยังบ่ทันนอน กำลังเฮ็ดแนวทางตัวเลขอยู่ท่านผู้ชม เป็นยังไงท่านผู้ชมสำหรับ ฮานอยเมื่อวานนี้ หลุดไปตามคาดเนาะค่ะเนาะ แอดมินหนูน้อย ขอโทษคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อก็คือว่าฮานอย มัดรวมท่านผู้ชม แอดมินก็ได้เตือนไปแล้วก่อนหน้านี้ 2-3 มื้อเนาะค่ะเนาะ แนวทางเดินทางยาวมา9 มื้อติดละท่านผู้ชม9 มื้อติด เข้าช่วงที่ ระมัดระวังนะคะเนาะ เมื่อวานนี้ก็หลุด เป็นไปตามคาดท่านผู้ชม อ่ะ สำหรับคลิปนี้ ไปต่อท่านผู้ชมเฮ็ดแนวทางออกมาแล้ว ได้โตเก่าไหมท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมแต่ก่อนจะไปรับชมแนวทางหากท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมคุณพ่อคุณแม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อมักชอบกดติดตามไว้ท่านผู้ชม หรือคุณพ่อคุณแม่อยากจะเข้ากลุ่มฟรีนะคะเนาะคุณพ่อคุณแม่พี่ๆก็มีคือกัน คุณพ่อคุณแม่อยากจะเข้ากลุ่มไลน์ฟรี ทักไลน์เด้อค่ะเด้อ ทักไลน์ 0926325513 นะคะ แอดมินหน่อยมีเบอร์เดียวนั่นล่ะท่านผู้ชม สั่งของเข้ากลุ่มฟรี เบอร์เดียวกันเด้อท่านผู้ชมเมมเบอร์เพิ่มเพื่อนแล้วทักไลน์ คุณแม่ท่านใดที่เฮ็ดบ่เป็นนะคะเนาะโทรมาหาแอดมินหน่อยเด้อค่ะเด้อ หากท่านใดที่เฮ็ดเป็นก็เข้าไปหน้าไลน์ กด ค้นหาเนาะค่ะเนาะเข้าไปหน้าไลน์หลักเจ้าของล่ะท่านผู้ชมเพิ่มเพื่อนด้วย ID หรือหมายเลขโทรศัพท์ ของแอดมินเป็นหมายเลขโทรศัพท์คุณพ่อคุณแม่ก็จิ้มไปเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เด้อท่านผู้ชม แล้วก็กดหมายเลขแอดมินหน่อยลงไป ครบแล้วก็ กดแว่นขยายคำว่าค้นหามันก็จะเด้งตึ้งขึ้นมา เป็นหนูน้อย คุณแม่ก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปทักไลน์หาแอดมินเลย บอกว่า อยากเข้ากลุ่มนะคะนะแอดมินก็จะเชิญเข้า บ่ยากเด้อท่านผู้ชมบ่ยากลองไปเฮ็ดเบิ่งหรือว่าพ่อแม่แม่ท่านใดที่เฮ็ดบ่เป็นก็โทรมาเด้อท่านผู้ชมโทรมาแอดมินน้อยสิเฮ็ดให้เนาะค่ะเนาะ เอาก่อนหน้านี้ก็ได้วาง แนวทางรัฐบาลไทยเลขเด่นบนเป็นคลิปแรกไปแล้วเด้อท่านผู้ชม แอดมินบ่จับคู่ให้เด้อท่านผู้ชมสำหรับรัฐบาลไทย ชุดเลขเด่นนี่งวดนี้แอดมินบ่จับให้เพราะว่า เลขมันชนกันเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่แม่เลขมันชนกันแอดมินคิดว่ามันน่าจะจับคู่กันบ่ได้ งวดที่ผ่านมานั่นมันกะชนกันที่6นะคะเนาะ2พฤษภาคมที่ผ่านมาท่านผู้ชมเลขเด่นชนกันที่5 6 7 5 6 7เลขมา6ชน6นะคะเนาะ6ชน6ก็มาที่6งวดนี้ท่านผู้ชม16พฤษภาคมนี้เลขบน เด่น10หน่วยบนนี่ท่านผู้ชม สูตรร้อยมาลัยได้4 5 6สูตร10หน่วยบนได้2 3 4มันชนกันไปที่เลข4เด้อท่านผู้ชม เท่ากับว่ามันเป็นเลขเด่นบน เลยก็ว่าได้เนาะค่ะเนาะสูตรร้อยมาลัยเคยไปหลักร้อยเด้อท่านผู้ชมสูตรร้อยมาลัยเคยไปหลักร้อยอยู่ วันที่16เมษายนนี่ท่านผู้ชมไปหลักร้อยก็ถือว่าหลุดนะคะส่วนมากเขาจะอยู่10หน่วยจับคู่กันได้จับวินกันได้เนาะค่ะเนาะกับสูตร10บนเนี่ยท่านผู้ชม10หน่วยบนจะอยู่10หน่วยเท่านั้น บัดที่นี่ หลังๆมากอะหลุดแน่เขาแน่เนาะค่ะเนาะมันก็เลยจับคู่กันบ่ได้บัดที่นี่เลขมันมาชนกันมันก็จับคู่กันบ่ได้ท่านผู้ชมบัดที่นี่งวดนี้ที่จะถึงนี่เนาะค่ะเนาะ16พฤษภาคมนี่เลขมันก็ชนกัน แอดมินก็เลยบ่จับให้เด้อท่านผู้ชมหาก คุณพ่อคุณแม่พี่ๆท่านใดที่มีเลขเด่นบนเนาะค่ะเนาะเลขเด่นบนแม่นๆมาจับใส่ได้เลยเด้อค่ะเด้อ เด่นก็สิเป็น4เนาะค่ะเนาะเพราะว่า4มันชนกันได้ท่านผู้ชมสิมาบ่มาก็บ่รู้เด้อค่ะเด้อเพราะว่าเลขมันชนกันก็ คือว่าเด่น4เนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ มาตามต่อฮานอยมัดรวมหลังคลิปฮานอยมัดรวมแล้วแอดมินก็จะลง เลข รัฐบาลไทย ต่อเลยเนาะค่ะเนาะ ก็คือวิ่งบนล่างตัวเดียวเด้อท่านผู้ชมสถิติ หลายงวดอยู่ท่านผู้ชมแต่ว่ามันเข้าแน่หลุดแน่แต่ว่าเขาติดมา ก็คือ3งวดติดเนาะค่ะเนาะ แอดมินเฮ็ดสถิติให้เบิ่ง3งวดติดพอท่านผู้ชม เป็น เด่นตัวเดียวบนล่างเด้อค่ะเด้อเด่นตัวเดียวบนล่างท่านผู้ชมสถิติ เขาติดติดก็คือ3งวดท่านผู้ชม16พฤษภาคมนี้สิเดินต่อบ่ถ้า รอชมเด้อค่ะเด้อ หลังคลิปฮานอยก็สิประมาณค่ำๆพุ่นละท่านผู้ชมเพราะว่า มื้ออื่นนี่แอดมินหน่อยจะไป ประชุมผู้ปกครองไปทำหน้าที่นะคะเนาะไปโรงเรียนประชุม 3-4 ชั่วโมงพุ่นละท่านผู้ชมภาคเที่ยง ภาคบ่าย กลับมาลงให้เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่รอชมนะคะเนาะเอาท่านผู้ชมสำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้หลุด เมื่อนี้ ตามต่อนะคะเนาะ นี่ท่านผู้ชมชุดนี้ที่แอดมินจับออกมาให้ จริงๆแล้ว พ่อแม่แม่จับเองก็ได้เนาะค่ะเนาะ แอดมินจะใส่ แบบนี้ล่ะท่านผู้ชม เด่น783 401นี่ท่านผู้ชมเอา783เนี่ยกับ401แยกออกจากกัน เมื่อวานในรถเด้อค่ะเด้อ แบบนี้เด้อท่านผู้ชมหากท่านใดที่เฮ็ดเป็นเนาะค่ะเนาะเนี่ยแบบนี้เลยท่านผู้ชมจับ ได้เก้าคู่เหมือนลาวพัฒนาเลยเด้อท่านผู้ชม จับ74 70 71เนี่ยท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ก็คือหลุดเพราะว่าเลขในตารางหลุดเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าท่านผู้ชมบางคนเพิ่นก็บ่มักเนาะค่ะเนาะแอดมินวางลงไปในกลุ่ม คุณแม่ เพิ่นว่าเพิ่นเอาไปเล่นหลายหวยหลายแนวทางแหมท่านผู้ชม ย้ำเด้อท่านผู้ชมฮานอยตารางนี้แอดมินหน่อยเน้นพิเศษปกติแล้วก็ VIP 3รอบเท่านั้นนอกนั้นเอาไปเล่น ก็ แล้วแต่เด้อค่ะเด้อแล้วแต่สิเอาไปแทงเพราะว่า แนวทางตารางนี้มันเข้า หลายหวยคือกันเนาะค่ะเนาะเน้นย้ำทุกคลิปแอดมินหน่อยก็เน้นย้ำนั่นล่ะท่านผู้ชมในกลุ่มแอดมินเพิ่นว่าแอดมินหน่อยจักว่าไปตัดออกเฮ็ดหยัง แม่บ่ถูกเลยเพราะว่าเมื่อวานนี้ คุณแม่เพิ่นไปเลือกชุดตัดบัดที่นี้เลขมันเข้า เพิ่นว่าบ่เอาแล้วชุดตัดเพิ่นสิเอาชุดเต็มบางคนเพิ่นก็มักแบบนี้เด้ท่านผู้ชมเพิ่นมักชุดเต็ม เพิ่นก็ เล่นอยู่เบิดมื้อท่านผู้ชม แต่ว่าจั่งใดแอดมินก็ จะจับ ให้คือเก่านั่นล่ะท่านผู้ชม สถิติ3รอบ มันเข้าเด้อค่ะเด้อมันเข้าแต่ว่าเลขเข้าแล้วให้หยุดทันทีเลยหากว่าหยุดให้ไปเบิ่งชุดเต็มเด้อค่ะเด้อหากบ่หยุดให้ไปเบิ่งชุดเต็ม มันก็ใส่ได้อยู่เด้อท่านผู้ชมว่าง เบิ่งท่านผู้ชม ว่างไปเบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ท่านใดที่จับบ่เป็นก็ เข้าไปเบิ่งในกลุ่มเด้อค่ะเด้อในกลุ่มก็มีหลายคนหลายท่านเพิ่นแบ่งปันแนวทางให้อยู่ในกลุ่มท่านผู้ชม กลุ่มหนูน้อยนำโชคเด้อท่านผู้ชม กลุ่มนี้เป็นกลุ่มใหญ่กลุ่มหลักแอดมินหนูน้อย ตอนนี้ก็มีพี่ๆ พ่อๆแม่ๆหลายท่านเพิ่นก็เก่งอยู่แนวทาง เพิ่นก็ แบ่งปันอยู่เด้ท่านผู้ชม เฮาก็เบิ่งเลขเพิ่นถ้ามันเข้าแน่เฮาก็ขอนำเพิ่นในกลุ่มได้เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ใจดีอยู่ท่านผู้ชม เพิ่นเห็นเลขแอดมินหนูน้อยหลุดเพิ่นก็วางให้เบิ่งอยู่ดิท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่ 12 พฤษภาคม 2567 เลขเด่นจับวินนะคะ ก็คือเด่นตัวเก้าเด้อท่านผู้ชม 783401 783401 บัดที่นี่ท่านผู้ชมมื้อนี้แอดมินจะเขียนเด่นวิ่งรูดให้นำ แต่ก่อนหน้านี้แอดมินก็เขียนอยู่แล้วเด้อท่านผู้ชม แต่ก่อนนั้น FC เพิ่นก็รู้อยู่ FC เก่าบัดที่นี้ช่วงนี้ FC เพิ่นเข้ามาหลายคนท่านผู้ชม FC ก็เพิ่มขึ้นทางในกลุ่มไลน์แล้วก็ทางช่อง YouTube เพิ่มขึ้นหลาย บัดที่นี้เพิ่นก็ว่า แอดมินบ่ได้บอกให้รูดก็เลยบ่ได้ จริงๆแล้วเลขเด่นเด้อท่านผู้ชม เด่นนะเด่นวิ่งรูดแอดมินก็บอกอยู่ในคลิป แต่ว่าบางท่านเพิ่นก็บ่ได้เบิ่งในคลิปเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเข้าไปในกลุ่มเพิ่นก็เบิ่งในกลุ่มเลยแอดมินหน่อยก็เลยสิเขียนเด่นวิ่งรูดไว้ให้นำเด้อค่ะเด้อ เด่นวิ่งรูดเนี่ยท่านผู้ชม วิ่งได้รูดได้ ก็คือ7กับ8 15คู่วินนะคะ78เขียนตัวหน่อยกับบ่ได้ได้ท่านผู้ชม อีพ่ออีแม่เพิ่นแนมบ่เห็น73 74 70 71 83 84 80 81 34 30 31 40 41 และ 01 นะคะ ตำแหน่งเดิม เหมือนเดิม ได้ คือมือว่านเลยท่านผู้ชม เด่น 7 และ 8 วิ่ง 8 รูด 8 มื้อนี้แอดมินเจาะให้ที่ 8 เด้อท่านผู้ชม เพราะว่ามันเด่น 8 วันอาทิตย์เด่น เลขเด่นวันอาทิตย์นะคะ ก็จะมี 8 วิ่งได้รูดได้ 4 1 3มาครบเลยท่านผู้ชมเอาเลขเด่นประจำวันมาในตารางหมดเลยท่านผู้ชมบัดที่นี้เลขเด่นประจำวัน8มาชนกับเลขเด่นในสูตรสิมาบ่มากกับบรูท่านผู้ชมเลขเด่นมาหมด83 84 81 34 31 41สิกอดข้อกันมาบ่ท่านผู้ชมเพราะว่าเลขเด่นมาหมดส่วนมากกะกอดข้อกันมาแต่ว่ากะบ่ได้กอดข้อกันมาเสมอไปเด้อท่านผู้ชมบัดที่นี้แอดมินสิเจาะให้จังใดล่ะเอาแอดมินหน่อยสิเจาะเน้นให้เด้อค่ะเด้อเจาะเน้นก่อนท่านผู้ชม6คู่เด่นเน้นเจาะ78สิเจาะติด8ท่านผู้ชมเพราะว่า8มาแห้งมื้อนี้8มาแรงที่สุดวิ่ง8รูด8 8เบิดมือนั่นล่ะท่านผู้ชม83 84 80 81และ41 1 2 3 4 5 6 6คู่เด่นเน้นเจาะเด้อท่านผู้ชมบัดที่นี้แอดมินสิเจาะ2คู่วัดใจ80สิเจาะตัวใดอีกล่ะท่านผู้ชมตัวหนึ่งเลขเด่นสิกอดข้อกันมาบ่แอดมินเจาะเด่นใส่กับ00บ่เด่นเจาะใส่กันได้เด้ท่านผู้ชมแอดมินบ่อยากเจาะใส่เด่นย่านมันบ่มาแต่ว่าจำเป็นต้องเจาะท่านผู้ชมและ41นะคะ2คู่วัดใจ80และ41เด้อค่ะเด้อเอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาท่านผู้ชมต่อไปจะเป็นชุด3ตัวสำหรับแนวทางตัวเลขเมื่อวานนี้หลุดไปแล้วเคยหลุด3มื้อติดเด้อท่านผู้ชมหากท่านใดบ่ทันกล้าไปเบิ่งแนวทางแอดมินให้เลขมันกลับเข้ามาก่อนเด้อค่ะเด้อค่อยลุยถ้าแนวทางเลขกลับเข้ามาแล้วมันก็จะเข้ายาวเลยท่านผู้ชม5วัน10วันก็ว่ากันไปก็คือจังอย่างเช่นสถิติงวดที่ผ่านมานั่นล่ะท่านผู้ชมเอาแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อต่อมา3ตัวท่านผู้ชมถ้ากลับเข้ามาเดินดีแล้วสิเข้า2คู่3คู่ได้ท่านผู้ชมบัดที่นี้ถ้าเข้าคักๆแล้ว4มื้อ5มื้อก็สิเริ่มเข้าคู่เดียวจังซี่ล่ะท่านผู้ชมแนวทางแอดมินมันสิเป็นจังซี่ท่านผู้ชมมันเบิ่งบ่ยากท่านผู้ชมถ้าช่วงเข้าหลายๆมื้อแล้วเฮาก็ระมัดระวังเฮาบ่ต้องไปเสียดายหยุดได้ก็คือหยุดเนาะค่ะเนาะอดบ่ได้ก็คือรูดเอาท่านผู้ชมเลขเด่นแอดมินเด่นวิ่งรูด2ตัวนะ ไม่ค่อยหลุด เห็นบ่ท่านผู้ชมเมื่อวานนี่เด่น7และ8วิ่ง7รูด7 7ก็มาหมดมือ8ก็มาคือกันสายวิ่งสายรูดเพิ่นบ่ผิดหวังเพิ่นบ่พลาดส่วนมากสายรูดเพิ่นก็หลายเด้อค่ะเด้อ เอาชุด3ตัวท่านผู้ชมแคปหน้าจอเอา สั่งสบู่ กาแฟยาสีฟัน 0926325513 นะคะ สบู่คุณต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาว PFC เพิ่นสั่งไปครั้งแรกเนาะค่ะเนาะทักกลับเข้ามาในไลน์ แอดมินหน่อยสบู่ใส่ดีๆใส่แล้วรู้สึกว่าผิวสะอาดมากๆเลย เบิดแล้วสิสั่งอีก แอดมินหน่อยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ หากท่านใด บ่เคยสั่งใส่ลองสั่งไปใส่เด้อท่านผู้ชม สบู่1แพ็คกะใส่ได้โดนท่านผู้ชม1แพ็ค10ก้อน ราคาเพียง190 บาท กลิ่นหอมฟองเยอะล้างหน้าถูตัวได้ในก้อนเดียวกัน แอดมินหน่อยก็ใส่หมดครอบครัวท่านผู้ชมล้างหน้าถูตัว ในก้อนเดียวกัน ลองสั่งไปใส่เบิงเด้อท่านผู้ชม ท่านใดที่สั่งไปเพิ่นกลับมาสั่งซ้ำทุกคนท่านผู้ชม แต่ว่าสบู่มันหลาย มันใส่บ่ค่อยเปลืองหรอกท่านผู้ชม แต่ว่าแอดมินหน่อยใส่เปลืองเดือนหนึ่ง แพ็คหนึ่งบ่พอได้ท่านผู้ชม เดือนหนึ่งแอดมินใส่ทั้งครอบครัว3คนต้อง2แพ็ค ใส่เปลืองอีหลีท่านผู้ชมแฮงถูแฮงดีแฮงใส่แฮงหอมขี้ไคลกันหลุดดี คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่อยากจะลองใส่เนาะค่ะเนาะสบู่กาแฟยาสีฟันโทรสั่งเบอร์ 0926325513 นะคะ หรือว่าจะ ทัก สั่งในไลน์ได้เลยนะคะเนาะท่านผู้ชมสุดท้ายนี่แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ